สะเทือนโลก BLACKPINK จารึกสถิติใหม่ของเกิร์ลกรุ๊ป สี่สาวเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งวง BLACKPINK จารึกประวัติศาสตร์ใหม่ให้แฟนๆได้เฮกันอีกครั้งหลังทัวริง Data แพลตฟอร์มการนับตั๋วอย่างเป็นทางการเพิ่งประกาศว่าคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ของ BLACKPINK ซึ่งมีการแสดงเพียง สี่สิบแปด รายการจาก หกสิบสี่ รายการ สิบหก รายการที่ยังไม่ได้รายงาน ได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยยอดขายตั๋วมากกว่า สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทำให้ BLACKPINK เป็นคอนเสิร์ตทัวร์ของเกิร์ลกรุ๊ปครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ นอกจากนี้ Born Pink ยังครองสถิติเป็นคอนเสิร์ตทัวร์ของนักร้องหญิงเอเชียที่ทำรายได้เกิน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครั้งแรกโดยทำรายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐจากการแสดงเพียง ยี่สิบสอง รายการจาก ยี่สิบแปด รายการตามกำหนดการ